ดีครับผมคลิปในวันนี้ก็จะนำเสนอซัพพลายเออร์ขนมจากฮ่องกงที่น่าสนใจสำหรับการเป็นตัวแทน นำเข้าหรือกระจายสินค้า น่าสนใจยังไงครับ เพราะว่าซัพพลายเออร์หรือตัวแทนจำหน่ายในฮ่องกงเขามีสินค้าแบรนด์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น อังกฤษ ญี่ปุ่น ไต้หวัน เกาหลี ยุโรป อเมริกา มีหมดครับ ก็ทั้งของฮ่องกงเองก็มีของญี่ปุ่นเองก็มีอันหากท่านสนใจขายขนม ที่มีรสชาติหลากหลาย ไม่ไม่เหมือนแบรนด์ใดในเลย ในไทยก็สามารถหาได้ครับนี่เราแนะนำเว็บไซต์ไว้แล้ว ที่มีอยู่ในฮ่องกงนะครับ หรือเดี๋ยวคำค้นหาเดี๋ยวสอนวิธีค้นหาสินค้าจากฮ่องกงให้ ว่าใช้คำไหนในวิดีโอตัวเต็ม ฉะนั้นวันนี้ถ้าอยากท่านต้องการนำเข้า ขนม หรือหาสินค้าซัพพลายเออร์จากฮ่องกงมาไทยติดต่อเราได้ที่ แฟนเพจ Gealton Import Line Official แอท สองเจ็ดสอง วี เอ็กซ์ ไอ พี อาร์ นะครับ ต้องการนำเข้าขนมมากินจัดปาร์ตี้เล็กน้อยหรือกระทั่งขายใน ออนไลน์ต่างๆ คลิปวิดีโอตัวเต็มมีวิธีการค้นหาส่วนวิธีการนำเข้า สอบถามมาเราได้นะครับ ทางนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับคลิปในวันนี้สวัสดีครับ